สวัสดีค่ะ พบกับ May Laoshi นะคะ วันนี้ค่ะ May Laoshi ก็จะมาแชร์วิธีการทำ หน้าโฮมเพจนะคะ ซึ่ง คุณครูนะคะสามารถนำไปปรับใช้ได้ แล้วขณะเดียวกันค่ะ นักเรียนนะคะก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อันดับแรกนะคะก็ทุกคนสามารถพิมพ์นะคะ Linktree นะคะ Linktree Linktree ต้นไม้แห่งการเชื่อมโยง <laughs> นะคะ พิมพ์ได้แบบนี้เลยที่ Google นะคะ แล้วก็ คลิกเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับหน้านี้ค่ะว่าให้ sign in นะคะ sign in นี่ก็คือสำหรับใครที่เคย ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็จะต้องไปทำก่อนนะคะ โดยการเลือก create one นะคะ ในที่นี้ค่ะ May Laoshi นะคะ ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วก็จะข้ามขั้นตอนนั้นไปเลยค่ะ เข้ามาสู่หน้า sign in นะคะ เขาก็จะถามค่ะว่าให้กรอก username อะไร ซึ่งของครูเมย์ก็คือครูเมย์ค่ะนะคะ ที่ใช้ทำเป็นตัวอย่างวันนี้ก็ sign in กันไปเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ Linktree นะคะ เขาจะทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับ หน้า Home Page นะคะ หน้า Home Page ที่เอาไว้ให้เราเนี่ยรวมนะคะ แหล่งลิงก์ต่างๆ ที่เราจะ อนุญาตให้คนอื่นเนี่ยได้มาเห็นแล้วก็คลิกออกไป อย่างเช่นนะคะ ห้องเรียนที่ครูเมย์สอนนะคะ ทุกคนคะ เนี่ยค่ะ ถ้าทำบนเว็บไซต์นะคะ บนคอมพิวเตอร์ก็จะเห็นหน้าตาตัวอย่างด้านขวามือแบบเดียวกันกับที่โชว์อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเขาจะโชว์ไว้เลยว่าถ้าใครก็ตามนะคะ คลิกเข้ามาที่ Linktree ครูเมย์ค่ะ ก็จะเจอหน้าต้อนรับแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่รูปภาพโปรไฟล์ได้ ใส่คำอธิบายของลิงก์เราได้ อย่างตรงนี้ค่ะสำหรับเพื่อนครูทุกท่านนะคะ เราก็สามารถนำลิงก์นะคะที่เราจะ ให้กับนักเรียนเนี่ยได้ไปค้นคว้า ได้ไปอ่าน ได้ไปฟัง รวมมาไว้ที่ตรงนี้นะคะเรียกได้ว่าให้มีลิงก์ค่ะ ก็สามารถนำมาวางได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณครูท่านไหนนะคะ มีลิงก์ที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าไปเรียนนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ ในที่นี้นะคะ May Laoshi ก็วางไว้ เยอะเลย เห็นไหมคะ เป็นหัวข้อต่างๆ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ วิธีนำลิงก์มาลงตรงนี้ทำแบบไหน อันดับแรกเราต้องมีลิงก์ก่อนใช่ไหมคะเรามาใช้ตัวนี้ ใครไม่มีสื่อการสอนตัวไหนนะคะ สามารถมาหยิบยืมจากช่องของ May Laoshi ได้ ยกตัวอย่างนะคะ จะให้ นักเรียนนะคะมีความรู้เรื่องคำพูด work from home เราก็มาที่ปุ่มแชร์นะคะ แล้วก็มาเลือกคัดลอกอีกครั้งนะคะ ปุ่มแชร์แล้วก็คัดลอกกดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปิดออกไป จากนั้นเรากลับมาที่ Linktree นะคะ กลับมาที่ Linktree ค่ะ แล้วก็เห็นปุ่มสีม่วงๆไหมคะ Add new link กดเข้าไปเลยค่ะ เขาก็จะถามค่ะว่าหัวข้อนี้ชื่อว่าอะไรแล้ว URL คืออะไร URL ของเราก็คือตัวนี้นี่เองค่ะ ที่เราก๊อปมาเนาะ สถานะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปิดเป็นสีเทาแบบนี้ นักเรียนจะไม่เห็นลิงก์ที่เราแชร์ เพราะฉะนั้นต้องเปิดนะคะ ต้องเปิดไว้นะคะนี่ก็เป็น suggestion จากระบบปิดไปนะคะ พอเปิดแล้วก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะข้อดีของการนำลิงก์ใน YouTube มาเชื่อมกับ Linktree นะคะ ก็คือว่าเรานะคะนำลิงก์มากรอกปุ๊บนะคะ ชื่อของวิดีโอที่แสดงอยู่นะคะ ที่ YouTube เป็นชื่อแบบไหนเห็นไหมคะ ในตัวอย่างฝึกพูด 10 ประโยคภาษาจีนเผื่อใช้ work from home เห็นไหมคะ เขาก็ดึงมาเลยเรียบร้อยได้แบบเดียวกันเลย นอกจากนี้ค่ะ Linktree นะคะ ยังอนุญาตให้เราเนี่ยใส่รูปภาพได้ด้วยนะคะพอกด thumbnail ตรงเนี้ยเขาก็จะถามเราว่าให้เอารูปจากในเครื่องเนี่ยขึ้นไหมรูปไหนเราก็เลือกได้เลย อย่างในที่นี้นะคะเนี่ยค่ะ รูปที่เขาเชื่อมกันอยู่กับ YouTube ก็มาทันที อันนี้เป็นรูปหน้าปกที่May Laoshi ทำเอาไว้นะคะ เป็นรูปนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเห็นตัวอย่างนะคะ แค่นี้เองค่ะ อันนี้ก็พร้อมแชร์แล้วนะคะ เวลาที่เราใส่ข้อมูลด้านฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งขวามือก็จะอัปเดตให้เลย วิธีนำลิงก์ไปให้นักเรียนนะคะ เราก็มากดตรงนี้ค่ะ มุมขวามือเนาะคำว่าแชร์นะคะ แล้วเราก็คัดลอกนะคะ กดที่คำว่า copy ค่ะ จะเห็นว่าวิธีแชร์เนี่ย มันสามารถส่งต่อไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นFacebook นะคะ Line นะคะ นอกจากนี้ค่ะ gen ออกมาเป็น QR code ก็ได้นะคะ แล้วก็ Copy ค่ะเราไปส่งต่อในห้องแชทได้เลยนะคะ ทีนี้พอเด็กๆนะคะ นักเรียนของเรากดออกมานะคะ ลิงก์เชื่อมต่อไปเขาก็จะเห็นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ดีตรงที่ว่ามันเป็นสารบัญนะคะ มันเป็นสารบัญค่ะ หัวข้อไหนที่ หมดเวลาแล้วนะคะหมดเวลาการเรียนรู้แล้ว คุณครูก็มาทำการปิดตรงนี้ซะนะคะ ปิดตรงนี้ไว้ซะนะคะ ทีนี้มองในมุมของผู้เรียนบ้าง นักเรียนก็สามารถทำแบบนี้ให้กับตัวเองได้นะคะ ก็ตั้งชื่อได้ตามที่นักเรียนต้องการเลยค่ะ แล้วลิงก์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ลิงก์ต่างๆเหล่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็นสมุดนะคะบันทึกการบ้านว่าสัปดาห์นี้จะต้องเรียนหัวข้อไหนบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ทำแบบเดียวกันกับที่สอนไปเมื่อสักครู่นะคะ แค่เอาลิงก์มาวางนะคะ จากนั้นค่ะ ก็เก็บลิงก์นี้ไว้นะคะ ในเบราว์เซอร์ ใน LINE Keep ที่ไหนก็ได้ที่ตัวเองสะดวกใช้งานนะคะ จากนั้นค่ะ เวลาจะเรียนหัวข้อไหนนะคะ เราก็คลิกไป อันไหนเรียนรู้แล้วนะคะ เราก็ไปปิดซะนะคะ ไปปิดซะ เพื่อที่ว่านะคะ มันจะได้ไม่เยอะจนเกินไปที่หน้าโฮมเพจหน้าแรกของเรา ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือวิธีการนำใช้ Linktree กับสื่อการเรียนการสอนของเรานั่นเองค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ May Laoshi ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ